เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวพรวดี กองเต็ม ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวัดละหาร เทศบาลนครบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่มีทักษะสำคัญคือ การทักษะการคิดคำนวณ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร ทักษะการเชื่อมโยง ทักษะการใช้เหตุผล และทักษะการสร้างสรรค์ จากการเรียนการสอนพบว่าการเรียนคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ยาก นักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ในด้านการคิดคำนวณ การแก้ไขปัญหาที่ยังไม่คล่อง ปัญหาดังกล่าวส่งผลต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของเวลา จากสภาพปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น เป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันอยากแก้ปัญหาดังกล่าว เพื่อพัฒนาการคิดทางคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในเนื้อหาการเรียนที่มีการเชื่อมโยงนำไปใช้ในเรียนระดับสูงต่อไป จึงส่งเสริมและกระตุ้นสถานการณ์ให้ผู้เรียนให้เกิดการคิดหรือเชื่อมโยงเนื้อหาคณิตศาสตร์นำไปใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อดึงดูดความสนใจผู้เรียนให้กระตุ้นความรู้มากขึ้น จากการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกหรือ Active Learning โดยใช้กระบวนการการรู้สืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ ห้า อี เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา เป็นรูปแบบนามธรรมยิ่งขึ้น และมีความสนุกสนานกับการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ในรูปแบบจากการเรียนการสอนแบบสื่อสารหาความรู้ มีขั้นตอน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นความสนใจ ครูใช้เกมจับคู่ให้นักเรียนตอบคำถามของบทเรียนที่ผ่านมา ตรวจสอบความรู้เดิมของนักเรียนก่อนที่จะเริ่มเรียนบทใหม่ ซึ่งกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจอยากมีส่วนร่วมในการในบรรยากาศในชั้นเรียนที่สนุกสนานและเชื่อมโยงไปสู่การเรียนในบทต่อไป ขั้นที่สอง การสำรวจและค้นหา ในการจัดการเรียนรู้ ครูได้นำเสนอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียน และยกตัวอย่างพร้อมคำนวณ การคิดวิเคราะห์ กระตุ้นคำถามให้เรียนคิด และได้คิดตามตอบคำถามจากคุณครูนั้น ขั้นที่สาม อธิบายและลงสรุปข้อสรุป จากครูกำหนดโจทย์สถานการณ์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน นักเรียนและครูร่วมสรุปการอภิปรายแก้ปัญหากับโจทย์เกี่ยวข้องกับเวลา ขั้นที่สี่ ขยายความรู้ ครูได้แจกสื่อการสอนให้กับนักเรียนเป็นกลุ่ม โดยศึกษาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา นักเรียนให้นักเรียนได้ทุกคนได้คิดทำคำตอบด้วยตนเอง โดยกำหนดเงื่อนไขคำสั่งให้นักเรียนวางแผนเป็นกลุ่ม แบ่งกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแก้ไข แก้ไขสถานการณ์ หลังจากเสร็จ กระบวนการการคิดจากในกลุ่ม ส่งแทนกลุ่มมานำเสนอ วิเคราะห์ปัญหาที่ร่วมกัน และครูก็สรุปปัญหาอีกครั้ง ขั้นที่ห้า ประเมินผล ครูและนักเรียนร่วมกันสะท้อนปัญหาในการที่กิจกรรมและการเนื้อหาความรู้ สามารถเนื้อหาความรู้สามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวัน และพัฒนาปรับปรุงระบบเชื่อมโยงกับผู้เรียนต่อไป จากกระบวนการดังกล่าว นักเรียนสามารถสร้างความรู้ได้โดยตนเอง โดยกำหนดประเด็น ปัญหาและทดลอง เพื่อตรวจสอบคำตอบ ซึ่งส่งผลความสามารถเชื่อมโยงในวิชาคณิตศาสตร์ ที่สิ่งที่เรียนรู้และนำเสนอความรู้จากกระบวนการการเรียนของตนเอง โดยผ่านกิจกรรม การเรียนการสอนตามแผนการสอนของเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ครูผู้สอนสะท้อนกับการใช้แผนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเนื้อหาและกิจกรรมและสื่อนวัตกรรม รวมทั้งเครื่องมือการวัดประเมินผลนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาจากการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และนำไปพัฒนาผู้เรียนอย่างมีเต็มความศักยภาพ ขอบคุณค่ะ